โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ และวันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องบอกว่ามันสะใจและน่าภูมิใจสุดๆ มาเล่าให้ฟัง นี่คือการวิเคราะห์หลังเกม ที่ผมดูแล้วนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับ กับแมตช์ที่น้องๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด U21 ของเรา ต้องลงสนามปะทะกับทีมที่เปรียบเสมือนบอสใหญ่ด่านสุดท้าย ทีมสโมสรโคราเบลกาจากรัสเซียครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าความยิ่งใหญ่ของเกมนี้มันอยู่ตรงไหน ทีมโคราเบลกาเนี่ยไม่ใช่ทีมธรรมดานะครับ พวกเขาคือแชมป์เก่าของรายการนี้ คือทีมระดับพระกาฬที่อุดมไปด้วยผู้เล่นโปรจากลีกรัสเซีย แต่ละคนคือตัวสูงใหญ่ยังกับตึก มีทั้งผู้เล่นดีกรีทีมชาติรัสเซียอยู่ในทีมด้วย การที่เด็กๆดาวรุ่ง U21 ของเรา ต้องไปเจอกับกำแพงบล็อกที่สูงขนาดนั้น แค่คิดก็เป็นงานที่หินสุดๆแล้วครับ แต่ภาพที่เกิดขึ้นในสนาม มันกลับกลายเป็นเรื่องราวที่เหลือเชื่อจริง ๆ น้องๆของเราไม่ได้ลงไปเล่นเพื่อแพ้ แต่ลงไปสู้เพื่อชัยชนะ พวกเขาสู้กับทีมแชมป์เก่าได้แบบที่ต้องใช้คำว่าสุดยอดจริง ๆ ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มที่ภาพรวมของเกมกันก่อน ต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันเหมือนหนังดราม่าชั้นดีเรื่องหนึ่งเลยครับ น้องๆ U21 ของเราเนี่ยเล่นได้ดี ดีแบบเกินความคาดหมายของทุกคนไปไกลมากครับ การสู้กับทีมระดับนี้ได้สูสีถึง 5 เซต มันคือปรากฏการณ์ครับ ใช่ครับ ถ้าดูที่ผลการแข่งขัน สุดท้ายเราอาจจะแพ้ไปแบบฉิวเฉียดสุดๆ ที่สกอร์ 2-3 เซต แต่นี่คือความพ่ายแพ้ที่ทำให้แฟนบอลทั้งประเทศ ต้องลุกขึ้นปรบมือให้เลยนะครับ การที่เราแย่งเซตจากทีมเต็งแชมป์มาได้ถึง 2 เซต มันคือผลงานที่ยอดเยี่ยมและน่าประทับใจมากๆครับ มันคือการประกาศให้ทุกทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ รู้ว่าทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกรายละเอียดกันเลยครับ มาดูกันที่ฟอร์มผู้เล่นของเรากันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้แต่ละคนฟอร์มเดือดจริง ๆ เหมือนระเบิดพลังแฝงออกมาพร้อมกันหมดเลยครับ เริ่มที่คนแรกที่เป็นเหมือนหัวใจและมันสมองของทีม น้องกัตติกาแก้วพิน หมายเลข 6 คนนี้คือ key player ของเราอย่างแท้จริงครับ ด้วยประสบการณ์เป็นรุ่นพี่ น้องกติกาเป็นศูนย์รวมจิตใจของทีมเลยครับ และไม่ใช่แค่เรื่องภาวะในการเป็นผู้นำ แต่การเล่นในสนามคือสุดยอด ทั้งเกมรุกที่เฉียบคม การบล็อกที่ทำแต้มสำคัญสำคัญได้ตลอด เรียกว่าเป็นผู้เล่นที่แบกทีมในจังหวะวิกฤตได้เลยครับ ต่อมาที่อีกหนึ่งดาวจรัสแสงที่ทำให้กองเชียร์ต้องร้องว้าว น้องใบเตยนัทที่มากุบแก้ว หมายเลข 23 โอ้โห คุณผู้ชมครับ เกมรุกของน้องคนนี้คือของจริงเลยครับ ลูกตบแต่ละลูกคือ หนัก คม ทิศทางดี โดยเฉพาะในเซตแรกนะครับ จังหวะที่เราโดนนำอยู่ แต่น้องใบเตยนี่แหละครับที่ระเบิดฟอร์มตบเป็นแต้มรัวๆ จนพาทีมเราไล่บี้รัสเซียเกือบจะพลิกชนะได้ครับ ตบมันสุดๆ เป็นผู้เล่นที่สร้างความปวดหัวให้บล็อกของรัสเซียได้ตลอดทั้งเกมเลยครับ และก็มีอีกคนที่ต้องยกนิ้วให้กับความโดดเด่น น้องวรุณีการำหมายเลข 8 คนนี้โดดเด่นมากๆในเรื่องของบอลเร็วครับ จังหวะการเข้าทำที่รวดเร็วและเฉียบขาดของน้องวรุณี คืออาวุธลับที่ทำให้เกมรุกของเราหลากหลายและคาดเดาได้ยากขึ้นเยอะเลยครับทำแต้มให้เราได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวครับ และแน่นอนความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากขาดทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมครับ ทั้งน้องนันทนภัทรมูลจ๋าขำเบอร์ 17 น้องทิพย์สุดาบัวไลเบอร์ 16 และน้องชลันทรตรงถีกเบอร์ 13 ทุกคนคือส่วนสำคัญของทีมชุดนี้ที่ช่วยกันวิ่งสู้ฟัด ช่วยกันขุด ช่วยกันเล่น จนสามารถยืนหยัดต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่จากรัสเซียได้อย่างสมศักดิ์ศรี สุดยอดจริง ๆ ครับ ทีมเวิร์กชุดนี้ ทีนี้มาเจาะลึกเกมในแต่ละเซตกันบ้างครับ บอกเลยว่าใครที่หัวใจไม่แข็งแรง มีสิทธิ์วูบได้ครับ มันเหมือนรถไฟตีลังกา 18 ตลบเลย มาเริ่มกันที่เซตแรก โอ้โห เซตนี้คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์เลยครับ น้องๆเราออกสตาร์ทได้ดีมาก เล่นกันอย่างไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีแชมป์เก่าเลย แต่เล่นไปได้สักพัก ด้วยความหนักและสูงของรัสเซีย เรากลับโดนพวกเขาทิ้งห่างไปก่อน ตอนนั้นบรรยากาศเริ่มตึงเครียดแล้วครับ แต่แล้วไงครับ นี่แหละครับ หัวใจสิงห์ของไทยเรา เราไม่ยอมแพ้ครับ ไล่บี้กลับมาทีละแต้มทีละแต้ม จนพลิกสถานการณ์กลับมานำในช่วงท้ายเซตได้ที่ 23-20 ใช่แล้วครับ 23-20 อีก 2 แต้มเราจะปิดเซตแรก กองเชียร์เฮกันลั่นแล้วครับ แต่นี่แหละครับคือบทเรียนราคาแพง ด้วยเก๋าและประสบการณ์ที่เหนือกว่าของรัสเซีย พวกเขานิ่งมากครับ ไม่ลนละลานเลย แล้วก็ค่อยๆ เก็บแต้มจนเบียดกลับมาชนะเราไปได้ในช่วงดิวส์ที่สกอร์ 27-25 แบบว่าเสียดายจนอยากจะทุบโต๊ะเลยครับ แต่ความผิดหวังในเซตแรกมันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในเซตที่ 2 ครับ เซตนี้มันเหมือนหนังคนละม้วนอย่างที่ผมบอกเลยครับ ทีมไทยเรากลับลงสนามมาอย่างกับพยัคฆ์ติดปีก ความมั่นใจมาเต็ม เกมรุกของเราคือมาทุกทิศทุกทาง บอลเร็วมา บอลหัวเสามา บอล3 เมตรมา แถมการเสิร์ฟของเรายังเฉียบคมสุดๆ กดดันเกมรับของรัสเซียจนตั้งเกมให้ได้เลยครับ ฝั่งรัสเซียดูมีอาการล้าและช็อตไปดื้อๆเลย แล้วเราก็ไล่ถล่มพวกเขาไปแบบขาดลอยครับ ด้วยสกอร์ 25-11 โอ้โห สะใจคนดูทั้งประเทศเลยเซตนี้ เป็นการประกาศให้รู้ว่าเราก็มีของ พอเราตีเสมอได้1-1 เซต ทุกอย่างกลับมาเริ่มต้นใหม่ในเซตที่ 3 ครับ คราวนี้รัสเซียเขาตื่นเต็มตาแล้วครับ โค้ชเขาแก้เกมมาดีมากๆ มีการเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่ง แล้วกลับมาเล่นได้แน่นอนขึ้น ในขณะที่เกมของเรา โดยเฉพาะเกมรับบอลแรกเริ่มมีปัญหาครับ พอรับบอลแรกไม่ดี การจะเซตให้ตัวตบทำเกมรุกสวยๆ มันก็ยากไปด้วยครับ เซตนี้เลยโดนความแน่นอนของรัสเซียเล่นงาน และพวกเขาก็เอาชนะเราไปที่สกอร์ 25-13 ครับ เกมกลับมาเป็นรองอีกครั้ง แต่สปิริตของสาวไทยมันยังไม่หมดครับ มาถึงเซตที่ 4 เซตนี้คือการเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่าง เกมกลับมาเดือดอีกครั้ง ผลัดกันทำแต้มอย่างสูสี แต่น้องๆของเราแสดงให้เห็นถึงหัวใจนักสู้ที่ยิ่งใหญ่ ไล่บี้ทำคะแนนกันแต้มต่อแต้ม จนสุดท้ายด้วยเสียงเชียร์และพลังใจ เราก็ฮึดกลับมาเอาชนะไปได้ในเซตนี้ 22-23 โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เราลากแชมป์เก่ามาตัดสินกันในเซตที่ 5 ได้สำเร็จครับ บรรยากาศตอนนั้นคือสุดยอดแห่งความลุ้นระทึกเลยครับ และในเซตที่ 5 เซตตัดสิน เซต 15 แต้มที่ทุกคะแนนมีค่าดังทองคำทั้งสองทีมสู้กันได้สนุกมากๆครับ บทบี้กันจนถึงช่วงท้ายเกมเลยจริง ๆ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับในความนิ่งและประสบการณ์ที่มากกว่าของทีมโคราเบลกาครับ ในจังหวะสำคัญสำคัญ พวกเขาทำได้แน่นอนกว่า และสามารถปิดเกมเอาชนะเราไปได้ในที่สุดครับ
ครับคุณผู้ชม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเกมที่น่าจดจำเกมนี้ครับ ถึงแม้เราจะเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ด้วยความพ่ายแพ้ แต่มันคือความพ่ายแพ้ที่ทรงคุณค่าที่สุด การสู้กับทีมระดับแชมป์เก่าได้ถึง 5 เซต การเล่นที่ทำให้ทุกคนเห็นถึงหัวใจที่แข็งแกร่ง นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าผลแพ้ชนะครับ น้องๆ U21 ของเราได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าวอลเลย์บอลไทยมีอนาคตที่สดใสรออยู่ และนี่คือประสบการณ์ล้ำค่าที่จะหล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติชุดใหญ่ต่อไปในอนาคตครับ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเรื่องราวการต่อสู้ที่น่าประทับใจของน้องๆ U21 ของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขากันด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากกดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ออกไปให้คนไทยทั้งประเทศได้ร่วมภาคภูมิใจไปด้วยกัน และแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามช่องต้นกล้า แท็คเกิ้ลไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ เจาะลึก และเรื่องราวสุดพิเศษในวงการกีฬาแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ